สวัสดีครับขอต้อนรับสู่สายบุญ
โอ้
Channel นะครับผม
ผมนอนพลิกมันเลยไปทึกนะ
ลุงมน ลุงมนทราบข่าวมาเมื่อกี้ขอถามหน่อยใครมา
ขาเลยไปทึก ไม่ยืนเพราะ นั่งนั่งเปล่าเก้า
อ๋อ
โอ้ที่นั่งตั้งหลายครับ
อ่า
ที่นั่งเยอะครับผมแต่ว่าผม
ลุง ลุงว่าจะไม่เอ่ยชื่อแล้วนะอยู่กูกูเอฟซีว่า
ผมผมนั่งอะผมยืนเอาดีกว่าครับอ้าวลุงมนมีความลับครับมาฟังความ
อือฮึ
ก็
ลับ
เกี่ยวกับนี่แหละพอดีเขาตบไฟเขาตบไฟใส่ลุงแต่อยู่นู่นแล้ว
อือฮึ
แล้วลุงก็เห็น
ครับ
พอเขามาจอดตรงนี้เขาก็หมุนกระจกลง
อ๋อครับผมเขาไปเลี้ยวรถตรงนู้นอ่าฮะ
ไม่เขามาจากนู่นเขามาจาก
มาจากนู้นเลย แล้วตบไฟ
อืม ตบไฟ
อือฮึ
ตบไฟเสร็จ ก็ลุงก็คิดว่า ลุงเห็นแล้ว แต่พอลุงพอลุงเห็นปั๊บลุงก็ ลุงก็จำทะเบียนลุงก็จำทะเบียนรถได้เลย
อืม
แล้วเขาก็มาจอดนี่เขาก็หมุนกระจกลง
อือฮึ
กระจกลง ลุงก็จับกล้องได้ ลุงก็วิ่งมาเขาก็ไปจอดรถตรงนั้น ที่แรกลุงนึกว่าเขาจอด
เอาไปจอดหน้าบ้านลุง
ใช่แล้วเขาลุงก็เลยเรียกลุงด้วยความลุงไม่ได้เจอเขาแกนานลุงก็ตกใจ ลุงก็เลยเรียกร้องกับร้องหากัปตันกับพวกเด็กได้ว่า
ครับผม
คนนี้คนนี้มา
ครับผม
แล้วก็วิ่งกูกันออกมาแกพอแกเห็นแกก็ตกไฟเลี้ยวออกไปเลย
<laughs> เอา
ก็เลยไม่ได้อะไรเลย
โอ้ไม่ได้อะไรเลย
ใช่
อ
ก็เสียืดายลุงอะลุงด้วยความลุงไม่นิ่งเองโทษลุงเองนี่แหละ
ม
ลุงก็เสียดายอยู่ลุงก็
อืมครับผม
แล้วลุงก็ <coughs> ก็ไล่ รอคอยลุงก็ไปวิ่งนะลุงวิ่งออกไปดูตรงนู้นนะว่าแกจะไปกลับรถตรงนู้นแต่ก็ไม่เห็นแกก็ออกไปเลย
อืม
ตอนนั้นแกยังชะลออยู่แกคงจะคิดคิดว่าจะ
อืม
หนูเปิดให้แล้วพี่ก้าวหนูไปหาพี่คิดก่อนได้ครับ
จะกลับมาดีหรือไม่มาดีประมาณนี้ แต่ถ้าแก
อืม
ถ้าแกมางี้แกน่าจะไปวัดพระธาตุเชียงชุม
อ๋อครับผม
เพราะว่าแกชอบไปไหว้วัดตรงนั้นลุงจะเจอแกอยู่แต่ก่อนสมัยก่อนลุงจะเจอแกอยู่ตรงนั้นประจำ
อ๋อ แกมาจากจังหวัดไหน
มาทางนี้น่าจะมุกดาหารเนี่ย
มุกดาหารอ่ะบ้านเกิดบ้านเกิดแก
ก็อยู่มุกดาหาร
เอาบ้านเกิดแกอยู่มุกดาหาร อ๋อครับผม
แล้วมาเจอลุงมนได้ยังไงครับ
<laughs> อ่ะลุงมนจำได้ลุงมนจำได้ว่าเป็นรถใคร อืม
วันนี้มันเกิดตุมตามตุมตามน่าไปทำบุญวัดหรือเปล่าเออน่าจะใช่มั้งครับเนาะมันเกิดน้องคิตตี้ด้วยนะครับผมนี่น้องคิตตี้ก็กินข้าวเยอะๆนะครับผมจะได้สูงเร็วๆไวๆนะ
อ๋อเออเพราะเอยเอยเอยเป็นตัวย่อได้ไหม หรือว่าจำไม่ได้
อะไรนะ
ครับผม
<laughs> เอ่ยตัวย่อได้ไหม
เรียนเก่งๆด้วยน้องคิตตี้
คุณอะไร
เฮียชอ
ด้วย
อ๋อเฮียชอ
เฮียชอ
ก้าวรู้ไหม แอดยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เฮียชอกับ
เออ
อ๋อที่ว่าขายกับข้าวอาหารตามสั่งเนี่ย
เฮียชอเฮียชอกับ คือที่นี่
อ๋อเอ้าโอ้ยชื่อแล้วโอ้ยตายแล้วทีเนี้ยจะตัดยังไงทีเนี้ย โอ้ยเนาะ
ไลฟ์สดมันตัดมาได้ไหม
เออเอ้ยจะตัดยังไงทีเนี้ย
อืม
อืมแล้ว
ครับผม
แล้วผมก็จะตัดยังไงเนี่ย
เนาะ
ชายก็จะยังชายก็ตัดกลางไม่ได้โอ้ยใหญ่ใหญ่โอเคนะครับผมขอบคุณลุงมนมากนะครับวันนี้สำหรับอ่า
นุไปไหนเอ่ยนุน่าจะไปกับคุณ
ความคืบหน้านะครับ
คนดูเมื่อกี้คนดูเกือบสามพันนะขึ้นสิบกว่านาทีเอง
พี่ก้าวขอบคุณค่ะครับผมเรียนเก่งๆนะคิตตี้นะเรียนเก่งๆ
ใช่ไหม
เอฟซี บอกให้ลงก่อน
เด้อ
อ๋อ เอฟซี
เอฟซีเอ่อเอฟ
ไว้ให้ลง
ซี เป็นห่วงกลัวมีประเด็นถึงลุงกับป้า
โอเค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 ครับผมขอบคุณมากลุงมนนะครับสำหรับความคืบหน้านะครับผม
ลุงก็เลยลงก่อน ครับ ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณ